อ่ะวันนี้เนี่ยเอาไตรมาสของ Xpeng มา ให้ทุกคน ฟังเนาะ หลายคนอาจจะยังไม่ได้ลงทุนแต่ว่าประเด็นของผมคือ มันสับสนมากๆ ในเรื่องของ ไตรมาสของ Xpeng ถ้าเกิดใครดู ผลไตรมาสของ Xpeng ใน Trading View เนี่ยน่ากลัวมาก กำไรหาย อะไรนะกำไรติดลบเนี่ยไม่ใช่กำไรติดลบขาดทุนเนี่ย หรือว่าไอตัว EPS เนี่ยขาดทุนแบบ ต่ำกว่าที่คาดไว้ถึง400 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว แล้วก็รายได้รวมก็ลดลงด้วยทั้งที่ ผมไปดูในประกาศไตรมาสของบริษัทจริงๆแล้วเนี่ยเติบโตสูงมาก แล้วผมกำลังทำสรุปโดยใช้ AI สรุปให้เนี่ย ผลออกมาเนี่ยทุกอย่างมันดีหมดเลยแล้วก็ผมก็ดูใน document ด้วยเนี่ยมันก็ออกมาดีแต่ใน Trading View ออกมาเป็นลบหนักมากด้วยนะอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเมื่อวานนี้ราคาหุ้น Xpeng ก็หล่นมา10 กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะ เดี๋ยวเราไปดูไตรมาสของ Xpeng กันหน่อยแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดูกราฟกันเพราะว่า วันนี้มีข่าวที่สำคัญอีกข่าวหนึ่งก็คือเรื่องของ ARM ที่ Nvidia ไปจับมือกับ ARM แล้วก็เอาเทคโนโลยี NVLink ของ Nvidia เนี่ย ไปทำให้สถาปัตยกรรม ARM เนี่ยที่เป็น CPU สามารถเชื่อมต่อเข้ากับGPU ของ Nvidia ได้เหมือนกับที่ Nvidia ไปจับมือกับ Intel ไปลงทุนใน Intel แล้วก็เอาเทคโนโลยีนี้ไป ฝังอยู่ในตัว x86 ของ Intel แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับGPU ของ Nvidia ได้อย่างลงตัว แล้วก็มีความเร็วสูงด้วย เพราะว่าอันนี้เนี่ย Nvidia ทำเพื่อป้องกันEcosystem ของตัวเองเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ระบบเปิดที่ฝั่งของARM หรือว่าฝั่งของ Intel กับ AMD จับมือกันเพื่อที่จะพัฒนา ไอตัว ระบบเชื่อมต่อ ระหว่าง GPU กับ CPU เนี่ย ที่เป็นแบบ Universal เนาะก็คือเป็น standard ที่เป็นระบบเปิดเนาะอันนั้นเนี่ยก็มีค่ายหนึ่งพัฒนาขึ้นมาเพื่อต่อกรกับ NVLink ของ Nvidia เนาะ ดังนั้นเนี่ย Nvidia ก็เลยต้องขยับตัวในการไปจับมือกับ Intel ด้วยไปจับมือกับ ARM ด้วยซึ่งวันนี้ข่าวที่ออกมาคือไปจับมือกับ ARM เนาะ ดังนั้นเนี่ยผมว่า Nvidia เนี่ยก็พยายามที่จะป้องกันคูเมืองของตัวเองเนาะ ก็รอ ไม่แน่ใจนะว่าการร่วงมาแบบนี้เนี่ยมันคือการร่วงมาเพื่อที่จะเด้งเป็น V shape หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ น่าจับตามองจริงๆนะหลังปิดตลาดพรุ่งนี้เนาะARM 135แล้วแอดสนใจเพิ่มอย่างเดี๋ยวต้องไปดูกราฟกันด้วยนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดู Xpeng ก่อนเนาะ อันนี้เนี่ยช่องทางในการสนับสนุนช่องนะครับถ้าใครสมัครสมาชิกก็สมัครได้นะครับเพียงเริ่มต้นเพียง50 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านกลับ
อุ๊ย เดี๋ยวมาดูกันนิดหนึ่งนะ
สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน
อุ๊ย โอ้โหทำไมมันเป็นแบบ
สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านกลับมา
เดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้นิดหนึ่งเนาะ ตัวเลขทางด้านขวามือเนี่ย ตรงนี้เนี่ย เป็นตัวเลขที่แสดงอยู่บน Trading View เนาะ เห็นไหมฮะ เซอร์ไพรส์เนี่ย ติดลบ 0.218 ดอลลาร์ต่อหุ้น คือผิดคาดไป 430% เนาะ ในส่วนที่เป็นรายได้รวมเนี่ย ติดลบ จากที่คาดการไว้เนี่ยอยู่ที่ 2.85 billion ดอลลาร์เนาะ และ report ออกมา 1.42 billion ดอลลาร์ คือผิดคาดเนี่ย เป็นต่ำกว่าที่คาดไว้ 50.31% เนาะ แต่สิ่งที่ผมไปดูงบการเงิน ไตรมาสของ Xpeng บนหน้าเว็บไซต์เพื่อที่จะเอามาทำสรุปให้เนี่ย ปรากฏว่ามันคนละขั้วกันเลยนะ ยอดขายก็ขึ้น กำไรต่อหุ้นก็ดีกำไรขั้นต้นก็ดีเนาะเดี๋ยวเราไปฟังกันดูว่า สิ่งที่ผมเปิดให้เนี่ยคือสรุปมาจาก ไตรมาสของ Xpeng ที่หน้าเว็บไซต์ของ Xpeng เลยเนาะ
พบกับการเจาะลึกหุ้นที่น่าสนใจกับช่องไอเดียลงทุนกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาถอดรหัสผลประกอบการไตรมาสที่ 3 ของปี 2025 จาก Xpeng ครับ ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านรถ EV จากจีนที่เพิ่งจะประกาศตัวเลขออกมาแบบสดๆ ร้อนๆ เลย ข้อมูลทั้งหมดที่เราจะคุยกันในวันนี้เนี่ยก็มาจากเอกสารแถลงผลประกอบการอย่างเป็นทางการของบริษัทเขาเลยนะครับ บอกได้คำเดียวว่ามีเรื่องน่าตื่นเต้นเยอะมากจริงๆครับ เราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า เปิดมาด้วยตัวเลขแรกก็ต้องบอกว่า โอ้โห น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะครับ ยอดการส่งมอบรถยนต์ของ Xpeng เนี่ย โตขึ้นจากปีก่อนหน้าในช่วงเวลาเดียวกันถึง 149.3% ตัวเลขมหาศาลขนาดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง
เห็นไหมฮะ มันจะเป็นไปได้ยังไงที่มันตัวเลขมันติดลบ
มันคือสัญญาณที่ชัดเจนมากครับว่า
อ๋อขอบคุณคุณมิเลแนครับขอบคุณครับ
ความต้องการรถยนต์ของ Xpeng เนี่ยกำลังร้อนแรงแบบสุด ๆ เลย แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือบริษัทสามารถขยายกำลังการผลิตเพื่อตอบสนองความต้องการนั้นได้ทันท่วงทีด้วย การเติบโตเกือบ 150%ภายในปีเดียว ถือเป็นการเปิดฉากที่ทรงพลังมาก ๆ ครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าพอยอดส่งมอบรถมันพุ่งแรงขนาดนั้น รายได้รวมก็ทะยานตามมาติดๆเลย
เนี่ย
ในไตรมาสนี้
รายได้รวม
Xpeng มีรายได้รวมเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัว หรือถ้าคิดเป็นตัวเลขก็คือ 101.8%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า นี่คือการเติบโตที่แข็งแกร่งมากจริง ๆ ซึ่งมันสะท้อนว่าไม่ใช่แค่ขายรถได้มากขึ้นเฉยๆนะครับ แต่อาจจะมาจากส่วนผสมของรุ่นรถที่ขายได้มีราคาสูงขึ้น หรืออาจจะมีรายได้จากส่วนบริการอื่นๆ เพิ่มเข้ามาด้วยนั่นเอง แต่ตัวเลขที่ผมว่าทำให้นักลงทุนต้องหันกลับมามองเลยเนี่ย ก็คือตัวนี้ครับ ผลขาดทุนสุทธิลดลงอย่างมหาศาล
เห็นไหม
ถึง 78.9% เมื่อเทียบกับปีก่อน
คนละเรื่องเลย
คือตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะ เพราะปกติแล้วเนี่ยบริษัทที่กำลังโตเร็วมากๆแบบนี้ มักจะยังขาดทุนหนักอยู่ เพราะต้องลงทุนเยอะใช่ไหมครับ แต่การที่ Xpeng สามารถลดการขาดทุนลงได้มากขนาดนี้ พร้อมๆ กับการขยายตัวอย่างก้าวกระโดด มันเป็นสัญญาณบวกที่ชัดเจนมากว่าพวกเขากำลังเดินเข้าใกล้คำว่ากำไรเข้าไปทุกทีแล้ว โอเค เราได้เห็นตัวเลขไฮไลท์ที่มันน่าประทับใจกันไปแล้วใช่ไหมครับ คำถามต่อมาก็คือ แล้วพวกเขาทำได้ยังไง ในส่วนนี้เลยครับ เราจะมาเจาะลึกกันถึงเบื้องหลังความสำเร็จ มาดูกันว่าเครื่องยนต์กลไกส่วนไหนที่กำลังขับเคลื่อน การเติบโตอย่างก้าวกระโดดของ Xpeng ในไตรมาสนี้กันครับ เพื่อให้เห็นภาพกันชัดๆเลยนะครับว่าการเติบโต 149.3%เนี่ยมันมหาศาลขนาดไหน ลองดูตัวเลขจริง ๆ กันเลยครับ แค่ปีเดียวเท่านั้นนะ จากที่เคยส่งมอบรถได้ประมาณ 46,000 กว่าคันในไตรมาส 3 ปีที่แล้ว มาปีนี้ตัวเลขกระโดดขึ้นมาเป็น 116,000 คัน คือมันเพิ่มขึ้นกว่า 2 เท่าตัวในภายในปีเดียวเลยนะ มันสะท้อนถึงสเกลการผลิตและการยอมรับของตลาดที่เติบโตขึ้นอย่างมหาศาล ซึ่งนี่แหละครับคือรากฐานของทุกอย่างที่เรากำลังจะพูดถึงกันต่อไป คือการจะขายรถได้เยอะขนาดนี้มันไม่ใช่แค่ผลิตรถออกมาดีอย่างเดียวนะครับ แต่มันต้องมีโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งมากๆ คอยรองรับด้วย และนี่ก็คือสิ่งที่ Xpeng กำลังเร่งสร้างเลยครับณสิ้นไตรมาส 3 เนี่ยบริษัทมีโชว์รูมกับศูนย์บริการรวมกันถึง 690 แห่งใน 242 เมือง แล้วที่สำคัญมากๆเลยก็คือเครือข่ายสถานีชาร์จของตัวเองอีก 2,676 แห่ง ซึ่งในจำนวนนี้กว่า 1,600 แห่งเป็นสถานีชาร์จความเร็วสูงพิเศษ S4/S5 ที่สามารถชาร์จไฟให้วิ่งได้หลายร้อยกิโลเมตรในเวลาแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง
คือเหมือนกับ Supercharge ของ Tesla
การลงทุนในส่วนพวกนี้เนี่ยคือการสร้างความมั่นใจแล้วก็สร้างประสบการณ์ที่ดีกับลูกค้านะครับ ซึ่งมันเป็นหัวใจสำคัญของการเติบโตในระยะยาวเลย เอาละครับ หลังจากที่เราเห็นภาพการดำเนินงานที่แข็งแกร่งไปแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะกลับมาใส่แว่นของนักบัญชี และมาเจาะลึกตัวเลขทางการเงินกันแบบละเอียดละเอียดอีกครั้ง เพื่อถอดรหัสสุขภาพทางการเงินที่แท้จริงของบริษัทกันครับ ตารางเนี้ยผมว่ามันคือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในไตรมาสนี้เลยครับ รายได้รวมโต
เห็นไหมโต
101.8%อันนี้เราเห็นกันไปแล้ว แต่ลองสังเกตตรงนี้ดีๆนะครับ
กำไรขั้นต้นเห็นไหม
กำไรขั้นต้นหรือ gross profit เนี่ยโตถึง 166.3%เลยนะ การที่กำไรขั้นต้นมันโตเร็วกว่ารายได้เนี่ย มันแปลว่าบริษัทมีความสามารถในการทำกำไรต่อหน่วยดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลย ซึ่งมันก็สะท้อนออกมาในบรรทัดถัดมานี่แหละครับ อัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross margin ที่พุ่งขึ้นจาก 5.3%มาอยู่ที่ 20.1%แล้วก็ไปดูที่บรรทัดสุดท้าย ผลขาดทุนสุทธิลดลงจาก 1,810 ล้านหยวน เหลือแค่ 380 ล้านหยวนเท่านั้นเองครับ ซึ่งพอคิดเป็นผลขาดทุนต่อหุ้น
กำลังจะ
ADS เนี่ยก็ลดลงจาก 1.91 หยวนต่อหุ้น
เป็นกำไรสุทธิ
เหลือแค่
แล้ว
0.40 หยวนต่อหุ้นเท่านั้นเองครับ
แต่ประเด็นคือ
ขอขยายความเรื่องอัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross margin อีกนิดนึงนะครับ
report บน TradingView ใช้ไม่ได้เลย
ถ้าพูดง่ายๆเลยนะ มันคือตัวชี้วัดประสิทธิภาพในการทำธุรกิจของบริษัท ยิ่งตัวเลขนี้สูง ก็แปลว่าบริษัทเก่งในการเปลี่ยนรายได้ให้กลายเป็นกำไร การที่ Xpeng สามารถผลักดัน gross margin ให้ทะลุหลัก 20%ได้เป็นครั้งแรกเนี่ย ถือว่าเป็นหลักชัยที่สำคัญมากๆเลยครับ มันบอกเราว่าบริษัทเริ่มได้เปรียบจากขนาดการผลิตที่ใหญ่ขึ้น หรือที่เรียกว่า economies of scale และก็มีการบริหารจัดการต้นทุนที่ดีเยี่ยม ซึ่งเป็นสัญญาณที่สดใสมากสำหรับเส้นทางสู่การทำกำไรอย่างยั่งยืนในอนาคตครับ อีกหนึ่งตัวชี้วัดสุขภาพทางการเงินที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับสำหรับบริษัทที่กำลังโตก็คือสถานะเงินสดครับ และ Xpeng ก็มีตุนไว้เต็มกระเป๋าเลยนะ ถึง 48,330 ล้านหยวน
เยอะมาก
เงินสดก้อนนี้ก็เปรียบเสมือนกระสุนที่พร้อมจะใช้ ไม่ว่าจะเพื่อการลงทุนวิจัยและพัฒนาหรือว่าขยายโรงงาน หรือแม้กระทั่งเป็นเกราะป้องกันในยามที่ตลาดผันผวนสำหรับนักลงทุนแล้วเนี่ยตัวเลขนี้มันคือความอุ่นใจ และก็เป็นสัญญาณของความพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ในอนาคตเลยครับ เราวิเคราะห์อดีตกับปัจจุบันกันมาพอสมควรแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาเปลี่ยนมุมมองไปสู่อนาคตกันบ้างดีกว่า ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะไปดูกันว่าวิสัยทัศน์แล้วก็เป้าหมายต่อไปของ Xpeng คืออะไร แล้วพวกเขามองภาพข้างหน้าไว้อย่างไรกันบ้าง และนี่คือวิสัยทัศน์ที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลยครับ มาจากตัว CEO เองเลยนะ คุณเหอเซียวเผิง ประโยคที่ว่าผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่า Xpeng จะพัฒนาไปสู่การเป็นบริษัท Embodied AI ระดับโลก ถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือ Xpeng ไม่ได้มองว่าตัวเองจะจบแค่การเป็นบริษัทรถยนต์เท่านั้น แต่กำลังจะก้าวไปเป็นบริษัทที่เอาสมองกล AI อัจฉริยะ ไปใส่ไว้ในร่างกายที่จับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ที่ขับเองได้อย่างสมบูรณ์ หรือที่เราเรียกว่า Robotaxi หรือแม้กระทั่งหุ่นยนต์ที่เดินได้เหมือนคน นี่คือการมองเกมระยะยาวที่มันใหญ่กว่าแค่ตลาดรถยนต์ไฟฟ้ามหาศาลเลยครับ แล้วในระยะสั้นน่ะ นี่คือการคาดการณ์อย่างเป็นทางการสำหรับไตรมาส 4 ที่กำลังจะมาถึงครับ Xpeng คาดจะว่าจะส่งมอบรถยนต์ได้ระหว่าง
เนี่ยแบบนี้ยังเติบโตอีกนะ
125,000 ถึง 132,000 คัน และคาดว่าจะมีรายได้รวมอยู่ระหว่าง 12,500 ถึง 23,000 ล้านหยวน ตัวเลขเหล่านี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นของผู้บริหารนะครับว่าโมเมนตัมการเติบโตที่แข็งแกร่งนี้จะยังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่อง แต่แน่นอนครับว่าในการลงทุนเนี่ยเราต้องมองภาพให้รอบด้านเสมอ ตัวเลขคาดการณ์เหล่านี้มันก็เป็นแค่การประเมินสถานการณ์ล่วงหน้านะครับ ซึ่งทางบริษัทเองก็ได้ระบุไว้ชัดเจนว่า การคาดการณ์มันมีความเสี่ยง และความไม่แน่นอนแฝงอยู่เสมอ ปัจจัยต่างๆที่ควบคุมไม่ได้ อย่างเช่นสภาวะเศรษฐกิจโลก การแข่งขันที่อาจจะรุนแรงขึ้น หรือการเปลี่ยนแปลงนโยบายของรัฐบาล ทั้งหมดนี้ล้วนอาจส่งผลให้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริง มันแตกต่างไปจากที่คาดการณ์ไว้ได้ครับ โดยสรุปแล้วนะครับ ผลประกอบการไตรมาส 3 ของ Xpeng เนี่ยแสดงให้เราเห็นถึงการเติบโตที่แข็งแกร่งในทุกมิติเลย แล้วที่สำคัญก็คือพัฒนาการด้านการทำกำไรที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนมากๆ แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าอาจจะไม่ใช่แค่ตัวเลขของไตรมาสนี้ แต่เป็นวิสัยทัศน์ที่กำลังจะเปลี่ยนผ่านจากบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะ ไปสู่บริษัทเทคโนโลยี AI ที่มีตัวตนจับต้องได้จริง ๆ คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อก็คือ จากรถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะ สู่หุ่นยนต์ Humanoid Xpeng กำลังสร้างอนาคตของ Physical AI อยู่ใช่หรือไม่ นี่แหละครับ คือภาพใหญ่ที่นักลงทุนต้องจับตามองกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ
อ่ะ โอเค ที่คุณสาธิเกมถามว่าทำไมงบถึงติดลบครับ อันเนี้ยคือสิ่งที่ผมตอนแรกเนี่ยผมทำตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะไอตัวงบไอสรุปงบเนี่ย แต่ผมเห็นใน Trading View เนี่ยมันย้อนแย้งกันคือใน Trading View เนี่ยติดลบแบบนี้เลยนะ 430% กับ 50.31% เนี่ยสำหรับตัวรายได้รวมนะ แล้วหุ้นก็ตกด้วยเมื่อวานนี้ตกไป 10% ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงย้อนแย้งกันนะ แต่สิ่งที่ผมไปดูในงบการเงินที่เป็นPDF ไฟล์ที่อยู่ใน เว็บไซต์ของ Xpeng เนี่ยออกมาดีเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ ตัวเลขมันคือตัวเลขใกล้เคียงกับตัวเลขที่คาดการไว้ในTrading View นี่แหละ ดังนั้นเนี่ย ถ้าผมจะเชื่อข้อมูลที่อยู่บนเว็บไซต์ของบริษัทเนาะ อันเนี้ยใน Trading View ผมว่าต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่รู้ว่าเตะตัดขาหรืออย่างไรก็ตามเนาะอันเนี้ย ชัดเจนมากว่ามันมีความผิดปกติในเรื่องของการ report อยู่บน Trading View เนาะ โอเคครับ สวัสดีครับคุณณัฐกิจนะครับ โอเค ภาพของ Xpeng เนี่ยเห็นชัดเจนเนาะจากไอตัว AI Day ของ Xpeng เองก็ตามแต่ หรือ เราถ้าเกิดเราอยู่ในเมืองไทยเนาะ เราจะเห็นภาพของการที่ Xpeng มาทำตลาดในประเทศไทยเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้อย่างดีเนาะแล้วก็ รุ่นรถของ Xpeng ที่ออกมาขายเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นรุ่นที่เป็นพรีเมียม ไม่ได้เป็นรุ่นที่ลงมาเล่นในระดับล่างๆเนาะดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าอัตรากำไรที่ทำได้ตอนนี้เนี่ยมันมาจากรุ่นรถที่เป็นรุ่นรถที่เป็นพรีเมียมด้วยเนาะ ก็ เทคโนโลยีอีกหลายตัวอีกหลายอย่างที่ Xpeng ยังไม่ได้ออกมา ที่เปิดตัวใน AI Day เนาะโดยเฉพาะ Humanoid เนี่ยก็คงเป็นคู่ต่อสู้กับ Tesla นั่นแหละ แต่อันเนี้ยให้มี question เอาไว้เนาะ ผล report ที่อยู่บน Trading View อันนี้อาจจะต้อง ติดตามดูว่ามันจะมีการอัปเดตใหม่หรือไม่เนาะ หรือไม่ที่อเมริกาจะเตะตัดขา Xpeng หรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ แต่หุ้นก็ลงไปแล้วด้วย คุยกับคุณแซมไว้ว่าหุ้นลงมาก็อาจจะเป็นแบบ ก็น่าจะช้อนอะไรเงี้ยประมาณนั้น อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกราฟ ราคากันนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ มาดูของ Xpeng กันนิดหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยไปดูกราฟตัวอื่นแล้วก็ไปดูภาพตลาดกันด้วย ความจริง Xpeng เนี่ย ให้ดูตรงนี้นะวันนี้ติดลบมา 0.33 นะ ซึ่งลงมาเนี่ยแต่ใกล้ๆกับ EMA 100 ใน Time Frame Day เนาะ ซึ่งยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะไม่มีการปรับตัวเป็นแนวโน้มขาลงนะแต่ว่ามันลงมาแรงมากเมื่อวานนี้ลงมา 10% เนาะ 10% จากไอ้นี่แหละ เห็นไหมตรงเนี้ย แล้ว ข่าว ที่อยู่ใน TradingView ก็เป็นข่าวที่ดีด้วยเห็นไหม Xpeng likely to see strong earning growth next year เห็นไหม ภาพชัดเจนมากเลยเนาะแล้วก็ เนี่ยมัน <laughs> บอกไม่ถูกจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะ ว่าคาดการณ์เนี่ยแล้วผมเนี่ยที่ผมลงทุนเนี่ยเพราะผมลงทุนเพราะว่าคาดการณ์แบบนี้เนาะ เห็นไหม คาดการณ์ทั้งปี 2024 ถึงปี 2025 เนี่ยเติบโตขึ้นมาประมาณ 100% เนาะ ถ้าเกิดเราดูจากราย quarter เนี่ย มันคือการ เติบโตมาอย่างต่อเนื่องโดยตลอดเลยนะแล้วก็ในภาพของกำไรต่อหุ้นเนี่ยก็คาดการณ์ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นจากการ report แบบนี้ มันมีข้อผิดพลาดจริงๆนะเนี่ยแบบเนี้ย มันผิดปกติมากคือ มันพลาดเป้าไปแบบ เยอะมากอะฮะ เนี่ยแหละผม <laughs> ไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูนะว่าในเทรดใน Xpeng เองเนี่ยเป็นอย่างไร <coughs> เรามาดูตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวมี quarter report เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ เห็นไหม ตรง Q นี่คือยอดส่งมอบเนาะ เห็นไหมยอดส่งมอบเนี่ย Q3 เนี่ย ขึ้นมาถึงแตะที่116,000นะเมื่อเทียบกับ Q3 2024 เห็นไหมมันคือตัวเลขเดียวกันกับที่สรุป ที่ผมเปิดให้ฟังเนาะ แล้ว ในภาพของrevenue เนี่ยเห็นไหม revenue เนี่ยเติบโตขึ้นมาถึง 101.8% year on year เนาะ เนี่ย gross margin เนี่ย เติบโตขึ้นมา 4.8 point ก็คือหลายร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วในส่วนของ vehicle margin เนี่ยที่กำไรของตัวรถเนี่ยอยู่ที่ 13.1% เนาะ increase ขึ้นมา 4.5 point percent point เนาะ เนี่ยภาพมันชัดเจนคือบน TradingView อ่ะมันผิด <laughs> ผมก็เลยแบบโอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย พลาดจริงๆเนาะ ไม่เป็นไรคือถ้าเกิดมันปรับตัวออกมาดีแล้วก็แก้ไขเนี่ยผมคิดว่าหุ้นก็น่าจะ ดีดเด้งขึ้นมาเนาะ ประมาณนั้น แล้วก็คาดการณ์ใน quarter ถัดไปเนี่ยก็รายได้ก็จะเติบโตขึ้นไปถึง 3.63 เนาะแล้วก็รวมทั้งปีเนี่ย จะขึ้นไปแต่ที่ 11.4 จาก 5.6 ในปีที่ผ่านมาเนาะ และถ้าเกิดเราดูในคาดการณ์ในระยะยาวเนาะ เป็นรายปีนะ ในปี 2026 จะขึ้นไปที่ 16,000 ล้าน 20,000 ล้านและ 22,000 ล้านในปี 2028 ดังนั้นเนี่ยมันยังเติบโตขึ้นอีกประมาณสัก กี่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ ถ้าเกิดเป็นจาก 2025 ขึ้นไปเป็น 2028 เนี่ยประมาณอีก 100% เนาะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเก็บตอนนี้มันก็ยังอีกประมาณสัก 100% ที่จะขึ้นไปได้เนาะ อันนี้ก็ภาพชัดเจน แล้วก็ถ้าเกิดเรามาดูตัว CDC Action Zone เนาะ CDC Action Zone ใน Time Frame Week เนี่ยมันตัดขึ้นมาแล้วตั้งแต่ ตรงนี้เนี่ย ตั้งแต่ 8.86 ดอลลาร์เนาะตอนนี้ก็ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ แต่ถ้าเกิดไปดู Time Frame Week เห็นไหม Time Frame Week เนี่ยเพิ่งตัดตรงนี้เอง ตัดตอน 15.79 นะฮะดังนั้นเนี่ยราคาบริเวณนี้ก็ยังสามารถเติบโตขึ้นไปต่อได้เนาะแล้วก็ตัวRSI ก็ยังอยู่ในโซนที่ ยังสามารถขึ้นไปได้อีกมีพื้นที่ขึ้นเนาะแล้วก็ตัว MACD ก็ยังมีพื้นที่ขึ้นเนาะ อันนี้เนี่ยก็เป็นตลาดจีนเนาะเป็นบริษัทจีนก็อันนี้อาจจะต้องระมัดระวังมีความเสี่ยงเรื่องของ ภูมิรัฐศาสตร์ด้วยเนาะ อันนี้ก็ภาพที่จะของ Xpeng ที่เอามาให้ดูเนาะ